อ่ะไปที่ประเด็นร้อนกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีร้อนกว่านี้อีก
ร้อนคือเรื่องราวเรื่องนี้นะไม่จบง่ายๆแน่นอนค่ะเพราะตอนนี้เหมือนปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะคือก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
เรื่องราวของชุดนะคะที่น้องใหม่ ดาวิกาใส่ไปที่เทศกาลหนังเมืองคานส์เนี่ยเหมือนจะจบลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะจบลงด้วยดี แต่ตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าผู้จัดการส่วนตัวของน้องใหม่นะคะ ก็เปิดศึกครั้งใหม่กับพิธีกรรุ่นใหญ่จ้า
อืม
ศึกนี้ดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆนะคะเพราะล่าสุดผู้จัดการของนางเอกพันล้านใหม่ ดาวิกาก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมซะยาวเหยียดเลยนะ หลังถูกพิธีกรรุ่นใหญ่ใส่สีตีข่าวว่านางเอกคนดังให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศที่เทศกาลหนังเมืองคานส์นะเนื่องจากสื่อถามเรื่องชุดที่เธอใส่ว่าเป็นของแบรนด์ไหน
ค่ะ
และสาวใหม่ก็ตอบกลับนะว่า I don't know นี่เรื่องเหมือนกำลังจะจบสวยแล้วก็กลับกลายเป็นเรื่องขึ้นมาอีกซะงั้น
อืม
โดยฝั่งผู้จัดการสาวใหม่ก็ของขึ้นนะก็บอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยรังแกเด็กไม่รู้จักจบจากสิ้น วันนี้เราได้เจอสาวใหม่นะ เธอก็เลยมาชี้แจงเรื่องนี้ให้เราได้รู้กันด้วยค่ะ
คือพี่เกล้าเป็นผู้จัดการนะคะพี่เกล้าก็จะมีสิทธิ์ที่จะปกป้องเด็กในสังกัดตัวเองอะนะคะ ก็ เป็นสิทธิ์ของพี่เกล้าเลยค่ะ เราอยู่ตรงนี้มาค่ะ แล้วเราก็เริ่มเข้าใจวงการมากขึ้นค่ะ แต่คือถ้าสังเกตใหม่ใหม่จะนิ่งมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราครั้งนี้ก็ พี่เกล้าก็คงใช้สิทธิ์ในความเป็นผู้จัดการที่จะออกมาพูดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกันมากไปกว่านี้ค่ะ
เรื่องนี้ก็ขอให้จบลงได้ด้วยดีนะคะ
อืม ใช่แล้วก็มีประเด็นมาต่อแบบเรื่อยๆเลยเนาะคนดูก็คงแบบต้มมาม่ารอกันอยากจะรู้ว่ามันอะไรยังไงตั้งแต่ต้นจนจบเลยไม่รู้ว่าจะจบหรือยังด้วยเนาะ
เคลียร์ใจกันทั้งคู่ ใช่ <laughs> ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไป